สวัสดีค่ะวันนี้ นะคะจะมาโยกฟันหลุดกันนะคะ
มาทำอะไรนะ
มาโยกให้ฟันหลุดเพราะว่าฟันนะพลอยเริ่มโยกมากแล้วค่ะ
ซีกไหนคะซีกไหนชี้เพื่อนๆดู ซีกนี้ เราจะโยกฟันนะ ระหว่างนั่งรถมา ตามดีมาทำงานฟันมันเริ่มโยกมากแล้วแหละ โอ้โหโยกใหญ่เลยไม่กลัวเลย ค่อยๆนะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวใครน่ะ ว่ายังไง
วันนี้ ยายทำไม เรา
เรา ไปไหน
ไปห้องพัก
อ๋อไปห้องพักรอดีอยู่ใช่ไหมดีทำงาน ตอนนี้กำลังรอเดี๋ยวดีทำงานอยู่เดี๋ยวดีทำงานเสร็จแล้วเราก็จะเข้าห้องพักกัน วันนี้มาทำงานที่หัวหินดู
ดู
โอเค กลับมาที่พี่พลอย มันลุ้นนะว่าฟันพี่พลอยจะหลุดตอนไหน ค่อยๆโยกวันนี้เรามาพักกันที่ โลลิโก้รีสอร์ทหัวหิน อันนี้ข้างหน้า บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายนะลมพัดตลอดเลย น่าพักมาก สองคนนี้สนุก ระวังล้มนะ ต้นไม้เยอะ เหมาะกับการพักผ่อนวันนี้เรามาวันเสาร์นะคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ด้านหน้าสวยงามสวยงามเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม หลุดหรือยังโยกฟัน ไกลยัง <laughs> เดินหนีละโอเค เดี๋ยวมาดูกันใหม่ โอเคไปเราจะเดินไปห้องพักกันนะ โอเค อันนี้บรรยากาศรอบๆทางเดินไป สวยนะอบอุ่นดีอ่ะ อันนี้เป็น กำลังแนะนำน้องกำลังแนะนำ สถานที่พัก ต้นไม้เยอะลมเย็นอย่าไปจับค่ะเดี๋ยวดอกไม้นี่ตามดีไปค่ะดีเดินไปละ ค่ะ ค่อยๆลงเฮ้ย
เพื่อนนะเพยอมมาก
เหยียบเลย ลงมาชุบอ๋อนี่
นี่ไงของน้ำ
สระว่ายน้ำ อันนี้สระว่ายน้ำหนึ่ง
น้ำเพอย่าโยนค่ะ
ร่มๆขอบคุณค่ะพี่พลอยไป ขึ้นบันได มาจับมือหน่อย ห้องพักเราขึ้นบันได
ห้องบริการดีจริงๆเลย
โอ้ daddy บอกว่าเขาบริการดีมาก ไป
ตั้งแต่รับรถเลยทุกอย่าง
ใช่ใช่
ทักทายหมดเลย
ที่นี่บริการดีมากนะไอรู้สึกแบบ
แต่เด็กขึ้นไปแล้ว
ผ่อนคลาย
ตอนนี้เรากินอาหารเช้า
อ๋ออ่ะไป
หาเช้า
เดินขึ้นบันไดไปกัน
หาเช้า
ครับ
ที่น้องเพชรเคยชิมเหรอ
ใช่ อ้าย มาแล้
มามี
ว
มามีจ๋า
ถึงแล้ว
เฮ้ย
ดูสิ
เฮ้ย
เข้าไปดูสิ
เฮ้ย
ว้าวน่ารัก
เฮ้ย
เฮ้ยมีตุ๊กตาหมีด้วย
มันใช่ห้องสำหรับเด็กๆไหมเนี่ย
อ๋อ ห้องน่ารักมาก
ถอดรองเท้า
อะไรนะ
ถอดรองเท้าเหรอ
มาถอดสิมาถอดก่อนมาถอดก่อน
ที่มาทำงานจริงๆวันนี้มาทำงานเลย
มาถอดก่อน <laughs> ตอนนี้เรามาถึงห้องพักแล้วเมื่อกี้นี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ถึงห้อง
จะบอกว่าที่เนี่ยนะบริการดีมากตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาเลย
ตั้งแต่รับรถเลย
ทุกคนแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใส
ทุกคนดีมากมากเลย
เข้ามาจากประตูตรงนี้ก็จะเป็น
มันกำลังโยกไฟอยู่
ตู้เสื้อผ้านะ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำก็กว้าง
น้องหมีนั่ง
สะดวกสบายแหละอะหน้าต่างทะลุด้วย
ค่ะ
<laughs> ไหน
ดูเสื้อผ้า
ใช่ตู้เสื้อผ้าอุ้ยมีกระเป๋าให้ด้วย เอาเผื่อสะพายลงไปโอ้พี่พลอยอย่าเข้าไปค่ะออกมาค่ะออกมา
ปิดประตูปิดประตู
อ่ะไปดูสิ ไปดูที่นอนสิ
นี่มีตุ๊กตามีตุ๊กตาหมีด้วย
ค่อยๆปิดนะ เออที่นี่เขามี ตุ๊กตาหมีให้นี่เป็นเตียงสองอัน นั้นมีน้องหมี มีน้องหมีให้พักผ่อนเฉยๆนะประดับห้องแต่ไม่ได้ให้เราเอากลับนะ <laughs> อันนี้ที่ไม่เคยเห็นเลยก็คือมีพัดลมเพดาน เราก็อุตส่าห์เตรียมพัดลมส่วนตัวเรามา
อันนี้ทีวี
<laughs> ไม่มีพัดลมเพดาน มีทีวี
มามี อันนี้ทีวี
ใช่ ทีวีใช่ no smoking ใช่ไหม โอเค
อันนี้รีโมท
รีโมทถูกต้องอันนี้กระจกมาดูระเบียงสิ ระเบียงก็จะมองเห็นสระว่ายนำ
หนูเปิดตั้ง้แต่หนูเล่นปลาเป็ดปลาปลาเอง
ดูสิดูสิอ่ะเปิดลงไปสิเราจะไปดูวิวข้างนอกสิว่าเป็นยังไง ดันลงไหมคะดันลงก่อนกดลงค่ะกดลง อ่ะแล้วก็เปิด อ่ะแล้วเพชรระวังนะค่อยๆก้าวออกไป
มามี
ว้าว
ว้าว
โอ้ นี
สระว่ายน้ำ
่ สระว่ายน้ำ อู้น่าเล่นมากเลยอ่ะ โน่นวิว โอ้อันนี้คือวิวรอบๆอันนู้นจะเป็นของอีกโรงแรมหนึ่ง
ตาเต่า
ชอบไหมคะ โอเคอ่ะเข้าไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะทุกคน ภารกิจยกฟันของพี่ละพลอยหลุดครับที่ทริปหัวหินนะดูฟันอ้าปาก <laughs> และนี่ก็คือฟัน หลุดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมร้องไห้เลย ตื่นเต้นไปหน่อย
น้องพลอยบอกเพื่อนๆให้บอกเพื่อนไปไหนครับเพชรไปไหนครับ
เรากำลังไปใช้ขับไปดูโซ่
ไปคิดครับอยู่ที่ไหนคะ
ออกมา
อยู่ที่ไหนครับชั้นล่างปะ
ช้างได้
ไปเล
ป่า เราจะไป
ย หรอเดินลูก
พาเด็กๆไปคิดขับของที่นี่นะ
ร้อนอ่ะไปโอ้
พักเหนื่อยหายละเดี๋ยวเราไปดูต่อ
เราพักคืนเดียวนะเพราะพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับเพราะวันจันทร์นพลอยเรียน
เอาเป็น special trip เล็กๆ ตามดีมาทำงานดีก็เลยว่าไหนๆก็
นี่สระเด็ก
มาหัวหินแล้ว
อุ้ยซาเด
แล้วค่อยเดินนะ
ค่อยเดินค่อยเดิน เดี๋ยวเล่นคิดขับแล้วก็เดี๋ยวมีทางมาไหว้สระเด็ก
ค่อยๆเดินค่อยๆเด
ค่อยเดินิ
น
น้ำเพลยงได้
ใช่
อ๋อสัตว์เด็กน่ารักเชียว
เขาให้ลงได้แค่3 คนนะสระเด็ก
หรอ
ใช่
น้ำเพอยากยองจับ
ลองจับเหรอ
เป็นโรงแรมแบบ ไม่ได้กว้างมากนะแต่แบบว่าเขาทำดีอะทำให้เราแบบรู้สึกแบบไม่ได้อึดอัดอะไรเห็นไหม อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ อีกฝั่งหนึ่งนู่นข้างหน้านู้นจะเป็นล็อบบี้ที่เราเคยเข้ามา
เขาก็จำกัดคนเล่นด้วยนะว่า4 คนหรืออะไรพวกนั้น
โอเค
มีบาร์ด้วยใช่ไหม
อ่ะไป
สวัสดีครับ
นี่ค่ะอ่ะไป เราจะไปคิดคลับกัน <laughs> จะมาถึง Kids Club แล้วที่นี่เขาชื่อ Kids Studio นะ ไปดูซิ
อันนี้ก็จะจองมาให้นครกับเพชรเล่นส่วนตัว
<laughs> มีนวดด้วย สะอาดนะคำว่าสะอาดมากอันนี้เป็นด้านหน้าสวยมาก มีฟิตเนสด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนดีมากเลย นู่นตรงนู้นเป็นห้อง ฟิตเนส โอ้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
มีห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีอ่าง
ห้อง Kids Studio เล็กๆอุ้ย เขาเรียงไว้สวยมากเลย
เขาเรียกไว้ให้เราโดยเฉพาะ
<laughs> มีทรัมโพลีน ว้าว
นี่มีต้นกลัวเด็กๆดูด้วยนะคะนะครับเด็กๆก็ออกมาใส่เก็บที่เขาเดิมด้วยช่วยพี่เขาหน่อย
จ้า นี่เห็นไหมพี่เขาเรียงไว้รถไว้สวยงามเลยนะ ถ้าออกมาเล่นแล้วก็เก็บเข้าที่เดิมด้วย
ของเล่นเราเล่นเสร็จก็เก็บให้พี่เขา
เป็นห้องเล็กๆพอได้ผ่อนคลายนะ
มีหนังสือนิทาน
อ๋อ
มีลูกโลกมีใครไปดูท้องฟ้าจำลองมาก็จะเห็นลูกโลกนะ
นักไปหาประเทศไทยสิ
มีมหาสมุทรแอตแลนติก ไหนไททานิกจมที่มหาสมุทรอะไรนะแอตแลนติกปะ
ประเทศไทย
ไม่ใช่
ไหนเฮ้ยมีเป็ดเหมือนที่บ้านนะเพชรเลยอ่ะ
เวลานี่เราก็จะบอกบอลก็จะบอกเวลาเราก็มาทำให้ได้
วาง
น้องหมีวางขึ้นไปนั่งดีๆนะแล้วก็เดี๋ยวน้าเพชรค่อยหยิบขึ้นนะ
น้องหมี
ได้ไหมได้ไหม
อ่า
โอ้ เล่นอย่างนี้ <laughs> เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น โยกไปโอ้พี่พลอยต่ออะไรไปดูดิ ไปดูดิ มันเป็นบล็อก A A B C หรือเปล่า ไหน A อยู่ไหน
หนูต้องมาหา
อ๋อต่อเป็นอะไรน่ะ สามเหลี่ยมใช่ไหม เออ เอา เป็นอะไรอีกอะคนเนี้ย
น้ำเพยง
<laughs> ล้มเจ็บตูดเย็บรอบที่สี่ของวันนี้
น้ำมียงตรงนี้
อ๋อ ตัวเท่าน้ำเพชรเลยน้องหมีอ่ะ
ฮะ
น้องหมีตัวเท่าน้ำเพชรเลย
น้องหมีตัวใหญ่กว่า
เออตัวใหญ่กว่าน้ำเพชรโอเค เอา <laughs> เป็ดโอ้มีช้างด้วย โอ้ ช้างร้องแบบนี้ พอขี่ไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับ
ทะเลสาบ
ไดโนเสาร์ เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนนะ โอเค เราจะไปดูทะเลกันแล้วนะนี่ก็ทางเดินลงไป
อุ้ยไม้
น้าพลอยมองบันไดนะคะ โอเคค่อยๆเดิน นี่คือทางเดินลงไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ค่อยๆเดินโอ้นู่นไงทะเล
ที่สนามแบบนี้อยู่
เราจะต้องเดินไปนะสักหน่อยนู่น
ออกกำลังกายด้วย
จะถึงทะเลแล้วโอ้ยลมแรงพี่พลอยค่อยๆนะพี่พลอย
For Guest of Red Sea นี่ถ้าจะมากินก็มากินได้เพราะเขาอยู่ในเครือเดียวกัน
อ๋อ
Red Sea หรือโรดิโก้เรามากินได้
เป็นห้องอาหารติดทะเล
นี่หาดทรายสีขาว
วู้
เห็นไหม For Resort West of Red Sea and
ว้าว โอ้ยทะเลอยู่ไกลมาก
นี่เขาตะเกียบอยู่นู่นลูกเขาตะเกียบ
นู่นเหรอโอ้ยหาดเขาถมใช่ไหม น่าจะใช่นะเพราะว่าเขาถมไปแบบ ไกลมาก ดูสิ
ถ้าเด็กจะมาเล่นก็
โอ้โห สุดยอดเลย
อย่าโดนแดดอย่าเล่นค่ะซันบล็อกลูก
วิวด
ก็เลือกเอาว่าตอนเย็นจะกิน
ี
เลสซีหรือโรหรือพิคาด้า
ชิคาด้าเราอยากไปเดินตลาด
ไปเดินตลาด
ไปเดินตลาด
เดินตลาดเสร็จแล้วก็พาเด็กๆมาเล่นทรายตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตกก็ได้ ถ้าเด็กๆอยากเล่นน้ำทะเลก็เล่นได้
โอเควิวดีลมเย็นมากเป็นไงครับน้าเพชร สุดยอดสู้แดดสุดๆ <laughs>
โอเคไหม
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วจะเล่นน้ำแล้ว
น้ำพลอยรอดีก่อน
ลมพอดี <laughs> อุ้ยเชียว
ข้างล่าง
น้องๆพี่พลอยเขาเตรียมล้างตัว
ผ้าขาวม้า ของโรงแรม
<laughs>
นี่ขอเวลา
ชุดคลุมก็ไม่เหมือนที่ไหนนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็นแบบนี้
ญี่ปุ่น
รอก่อนเพชรรอก่อน อันนี้เอาของไปวางก่อน โอ้โหนี่มันหุ่นยนต์ <laughs> เตรียมว่ายน้ำ หุ่นยนต์นะเพชรนะพลอยระวังน้องล้มลูก
เขี้ยว
เดี๋ยวพี่พลอยจะไปล้างตัวกันละ
มา
แล้วเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำกันแล้ว
ขอไปใส่แว่นก่อน ที่การเดินที่กระโดด
เล่นตรงไหน นี่ไงแต่ดีฝั่งนี้น่าจะตื้นกว่าป่ะ
ขาหนูถึง ขาหนูไม่ถึง
เอ้ยเมตร30เนี่ยเมตร30เลย
อ๋อเหรอแ
เนี่ยน้องตรงนั้นก็ตาเลยตา
ต่คนละสี
อย่าแย่งกันเลย
อันนี้มันสามเหลี่ยมนี่ไงดูดิ
ตรงนั้นมันเป็นบาร์ แล้วก็วางของไว้สักไกลเลย
เพื่อน
แล้วก็วางของไว้สักไกลจะไปเล่นตรงนู้น
เพื่อนดู
เดี๋ยวไปตรงนู้นนี่ไง
เพื่อน
จ้า โอ้โหเก่งมากตีขาไปตีขาไป เดี๋ยวพี่นภพลอยกับน้องเพชรไปเล่นน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย
เอาพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา
น้องเพชรเราว่ายน้ำได้นะดูนะ
หนึ่งสองสาม go
ลอยตัวไปแล้วอ้าวเก่งอ่ะ น้องๆดูพี่พลอย โอ้โหพี่พลอยโชว์กระโดดโอ้โห
นี่นะดู
น้องๆดูน้องๆดู
น้องๆดูพี่เพชรดูพี่เพชร
โอ้โหลอยตัวพี่น้ำเพชรลอยตัว น้องๆดูน้องๆดู สนุกไหมครับ
นาพลอยตด
<laughs>
นาเพชรตด
เฮ้ย ไปไป
เก่งโอ้โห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 
ลอยตัวสิค่ะสุดยอด น้องสุดยอดมาก
เก่ง
ใช่น้องหนูสุดยอด
เยี่ยมมาก
น้องหนูสุดยอดเลยนะคะ
ไฮไฟหน่อย ไฮไฟหน่อยได้ไหมครับ
หาดีก็อุ่นเย็นสบาย อุ่น
<laughs>
ไฮไฟหน่อยได้ไหม
เล่นน้ำก่อน
เยี่ยมมากเลย
เดี๋ยวต่อไปจะไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวค่อยไปดูทะเล ทะเลก็คือแบบพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพื้นที่ทรายอ่ะยาวมากคือเดินไปเล่นทรายเดินไปเล่นทะเลก็คือเหนื่อยแหละ
กว้าง
<laughs> เออ
ขาตุงเลย
อ้าว เด็กคนนี้ นะเก๋ ทุกคนมาดูสิตอนนี้ตอนเย็นนะเราออกมาประมาณ 4:30 น้ำทะเลขึ้นมาแบบ ติดเลยอ่ะคือแบบว่าขึ้นมาเยอะมาก ประหลาดใจมากเลย จากตอนแรกเห็นไหมเมื่อกลางวันที่แบบว่าอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โหสนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ ระวังระวังระวัง สนุกกันใหญ่อะเล่นอีกสักพักนึงก็เดี๋ยวไปตลาด ไปเล่นทะเล เป็นอะไรอ่ะน้ำพลอยเป็นอะไรอ่ะ <laughs> มามื้อเย็นนะมื้อเย็นเราไปเดินตลาดชิกาด้าเหรอ
ชิคกี้ดอ
ชิกาด้ามา
เป็นสตรีทฟู้ด
ก็ไปซื้อ อาหารน้องมะเพชร
เพชรมานี่ลูก
ลงมา เราก็ไปซื้อกับข้าวมานั่งกินที่ห้องนะ มีกุ้ง
นี่ไงน้ำอยู่นี่ลูกมา
ไส้กรอก
น้ำส้มก็มีเอาไหม
ปลาหมึกย่าง น้ำส้มนะคะหอยนางรมแล้วก็
น้ำหมดมา
อันนี้เป็นบ้าบิ่นของหวานข้าวเหนียวมาคนละห่อ
เติมเหรอ
แล้วก็มีวุ้นอยู่ในตู้เย็นอีก ซื้อกลับมากินที่ห้อง
วุ้นนมค่ะ
วุ้นนม
เขาเรียกวุ้นมะพร้าว
ทำมะพร้าวเหรอ
วุ้นมะพร้าวโอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะกินเสร็จจะได้พักผ่อนวันนี้เล่นกันเยอะมากเลยบ๊ายบาย
อ่ะของเที่ยวนี้เรามา
Morning เด
วัน็นี้จะมากินข้าวกันแล้ว
กๆอันนี้กำลังกินอาหารเช้าของโรงแรมอยู่นะอันนี้ที่เลือกมาเยอะเลย
เยอะแยะไปหมด
<laughs> เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะหมดสั่งเพิ่มได้นะคือแบบอาหารเขาดีอ่ะ เอาเป็นถ้วยเล็กๆเพราะว่า มันมีหลากหลายมากให้เลือก ก็จะได้กินหลากหลายอร่อยไหมพี่ณเพชร พี่ณเพชรกินอะไรครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกของโปรดเลยใช่ไหม
กินไหมครับ
<laughs> หม่ามีก็เหมือนเดิม ถ้ามีกาแฟก็จะกินกาแฟกับ สลัดผัก คือเป็นคนไม่เขาเรียกอะไรอ่ะข้าวเช้าอ่ะ กินข้าวเช้าจะจัดไม่ได้ก็เลย มีอาหารก็สลัดผักไป ไม่ได้ healthy แต่อย่างใด <laughs> กลืนข้าวไม่ลงเฉยๆ
อันนี้
<laughs> ครับ
ชื่อนักเพชรไปกิชิน่า
กินข้าวเสร็จเด็กๆก็จะไปเล่นคิซุน่าก่อนกลับนะ
ที่นักเพชร
มีผัก
คิดขับพูดผิด
เดี๋ยวหน่อย
<laughs> โอเค bye bye ก่อน bye bye
กินไหมเนี่ยอันเนี้ย